ต่างกับมันอยู่บ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ความแตกต่างปันฝ่ามือพี่น้องเอ้ยเนาะ ความแตกต่างนี่ โต พี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย กรุงเทพ มีแต่เฮือนตึกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่อนเฮาบ่เคยมากะได้มาบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ โต โดยกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวสี บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ในมื้อนี้พี่น้องเนาะ ทางบ่าวสีอยู่พี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮอดหว่างพักผ่อนหยังเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก็คือว่ามาฮอดบ่อนพักเฮือนอ้าย บ่อนพักหออ้ายเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ที่ดอนเมืองแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าผู้ใดใกล้แถวเขตดอนเมืองพี่น้องเอ้ย ก็มาหลิ้นมาเที่ยวกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีทางบ่าวสีก็ได้แยกกับบ่าววงเดือนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวสีก็ขี่รถมาพี้แหละ หาอ้ายพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย ป๊าดโต พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ทางฝั่งไทยเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้โต แบบว่า อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใด ตึกอิหยังกะแบบว่าพัฒนาหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งๆ ทางบ่าวสีอัน สิขออนุญาตปรับเป็นกล้องหลังก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ตึกมีแต่ห้างพี่น้องเอ้ย ต่างกันหลายกับบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ โต คือว่า <laughs> แปลกหูแปลกตาหลายพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ตึกของบ่าวสีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตึกตัวนี้ สีชมพูพี่น้องเอ้ยเนาะ ไดมอนด์เฮาส์พี่น้องเอ้ย ຊື່โຮງแฮมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไดมอนด์เฮาส์ ห้องว่างใกล้ตลาดพี่น้องเอ้ย บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต ให้หมู่กล้องให้พี่น้องเอ้ย <laughs> มาย่างไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บางทีมีแนวอยากพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่แถวอันนี้พี่น้องเอ้ย ซอยอะไรแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ว่ามันก็ คันเพิ่นมาฆ่าก็ตายซื่อพี่น้องเอ้ย บ่จักทีบขี้ดากหยัง มันมีร้านค้าร้านขายอยู่บ่ มือกล้องก็บ่ปากหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> มีร้านค้าอยู่บ่ ย่างเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้มาจักเทื่อ แฟนพระราช จักอิหยังพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยฮู้ปานใดว่าสถานที่บ่อนใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ถนนใหญ่ อันนั้นน่ะ นั่นน่าจะเป็นวัดพี่น้องเอ้ย ทรงนี่ น่าสิเป็นวัด รถหลายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โต ออกมาย่างเบิ่งพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นพามาย่าง ย่างเลาะ ต่างกับมันอยู่บ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ความแตกต่างปานฝ่ามือพี่น้องเอ้ยเนาะ ความแตกต่างนี่ อันนี้เป็นวัดเด้เนาะ เป็นวัดพี่น้องเอ้ย วัดกะโคตรใหญ่เลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ วัดกะ นั่นก็พระราชวัง ດຽວຊ່ວງແລງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊິອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິອອກມາຫາຊື້ພວກແບບວ່າຜ້າຫົ່ມ ແລ້ວກະແພພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ຊ້ຳ ຜ້າຫົ່ມແພກະຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ ວ່າຊິອອກມາຊື້ນຳຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍ່າງໄປພີ້ເນາະ. ດອນເມືອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຫຍັງ ອ່ານບໍ່ຄ່ອຍເປັນປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງພາສາໄທ. ການ <laughs> ລົດມັນກໍແມງເມົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ໂພດໂພ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂອ້ ມາສະພານອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະພານນັ້ນ ສະພານລອຍດອນເມືອງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລາງລົດຟອກລາງລົດໄຟນຳ. ສຽວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະສົບການຄັ້ງໃໝ່ ເປີດຫູເປີດຕາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແບບແປກຫູແປກຕາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແບບຄືຄົນລະໂລກເລີຍແຫຼະ ຢູ່ໄທກັບລາວເຮົາ. ປາໂທ້ ແບບເຮົາຢູ່ແຕ່ບ້ານນອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບັດພໍມາແລ້ວມັນກະແປກຫູແປກຕາແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່ອນຖ້າລົດ เดี๋ยวสิย่างโค้งเมือนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โค้งเมือทางห้องก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย กลับห้องก่อน ย่างเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สำรวจแถวใกล้ๆ สำรวจแถวใกล้เคียงก่อนพี่น้องเอ้ย ครั้งแรก ครั้งแรก แบบว่าทางไทยนี่สะอาดพี่น้องเอ้ยเนาะ คักแต่ว่าสะอาดพี่น้องเอ้ย บ่คือทางลาวเฮาพี่น้องเนาะ ทางลาวเฮาก็บริเวณบางทีสะอาดบ่สะอาดแน่พี่น้องเอ้ย สุดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เลาะๆ ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอันครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ที่ได้มาแบบนี้ เฮาก็อยากเลาะๆ เลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บางทีเฮาบ่เคยเลาะก็ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด บ่ได้บ่เคยมาเฮาก็อยากเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย ที่เฮามาแบบนี้ โอ้ ชุมชนฝั่งโขง โอ้ มาสิเบิดได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> บ่กล้าย่างไปไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ จักหน่อยสิหลงทางพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังบ่เคยมาอีกเทื่อซ้ำ บ่มีหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาก็ได้ มีหมู่คนหนึ่งก็บ่ค่อยสนิทปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่หากรู้จักกันซื่อๆ พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยสนิท นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตึกที่บ่าวสีอยู่กับพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่หยังเกาะ ซอยหยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวสีก็งงพี่น้องเอ้ย ถ้า FC หรือว่าผู้ใดอยู่เขตใกล้เคียงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สามารถทักมาหาทางบ่าวสี หรือว่าทักมาหลิ้นนำได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหลิ้นได้ <laughs> มาหลิ้นมาหาบ่าวสีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้มีหมู่ปากหมู่เว้านำพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้เขตใกล้เคียงเนาะ อยู่แถวดอนเมืองพี่น้องเอ้ยเนาะ แถวสนามบินนี่ละ บ่ไกลกันปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่างไปก็ฮอดแถวสนามบิน ก็นี่ก็ย่างไปแถวสนามบินแหละ ย่างกลับมาห้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย งานก็ยังทันได้ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ งานการกะแค่ลงมาอันหาอ้ายก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิถ่ายกับอ้ายพี่น้องเอ้ย ถ่ายกับอ้ายเดี๋ยวสิแนะนำให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวสีสิ เนี่ย สิออกไปหาซื้อผ้าก่อนพี่น้องเนาะ มาตุ้ม ซื้อแต่ผ้าได้ไว้ เดี๋ยวค่อยซื้ออย่างอื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่นอนยังทันได้ซื้อที่ดังพี่น้องเอ้ย ที่นอน อ่ะ โอเคพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปต่อไปจั่งใดกันเนาะ กลับห้องก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย และห้องก็ได้ <laughs> โค้งมาฮอดห้องแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แนมไปเห็นม่วงพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> เนาะ บ่กล้าลักเอาพี่น้องเนาะ ย้านเพิ่นฮ้ายพี่น้องเอ้ย แล้วห้องไป นี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮอดห้องเลยมีแต่เข้าไปนำอ้ายเพิ่นได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ระวังซนเด้อ เข้าไปนั่งนำอ้ายเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ้ายก็อยู่ในห้อง เพิ่นหาก็เลิกงานพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอ้ายเพิ่นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเข้าไป ไปกวดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอ้ายเพิ่นไปกวด เจ้าของมันบ่ เจ้าของโฮงแฮมพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ติดตามต่อไปสิเป็นจั่งใดก็ จักสิได้บ่ได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังทันได้ไปหาสมัครซ้ำพี่น้องเอ้ย งานก็มีหลายๆคนพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจในการแนะนำการมาไทย ว่าอย่าไว้ใจนั่นนี่เด้อ เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นให้คำแนะนำ ทางบ่าวสีก็ <laughs> ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่หลายคนแนะนำ แต่ก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าอันบ่าวสีก็อันนี้แน่พี่น้องเอ้ย เมื่อยแน่ นั่งรถมาก็เมารถพี่น้องเอ้ย คืนนี้เมารถแน่ เมื่อยแน่ มาก็พอดีแยกกับบ่าววงเดือน แล้วก็มาพี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวสีก็ขี่แท็กซี่มา รวมค่ารถมาก็เบิดเนาะ 2,000 ພຸ້ນเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ารถแต่ลาดพร้าวมาพี้ก็เบิดอัน 500 พี่น้องเอ้ย แต่ลาดพร้าวมาพี้ จ้างแท็กซี่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้ก็เอาคลิปลงสิสวยๆค่ำๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเมื่อยพี่น้องเอ้ย เพลีย นั่งรถเมื่อยแฮง อยู่ห้อง ห้องคนเดียวเนี่ยพี่น้องเนาะ อยู่กับอ้ายพี่น้องเอ้ย ไป จั่งใดก็พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง